พระพุทธังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ญาณบารมี และฌานบารมีของทั้งหลายของข้าพเจ้า ทุกชาติภพจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย จงคืนกลับสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ